ค่ะก็ก่อนมาเชื่อพระเจ้านะคะ ก็รู้สึกว่าตัวเองมีโรคประจำตัวด้วย แล้วก็มีทั้งสภาวะซึมเศร้าด้วยนะคะ แล้วก็ทำงานสีเทาค่ะ และตอนนี้นะคะมาเชื่อพระเจ้านะคะ ก็ได้สี่ปีแล้วชีวิตก็ถูกพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือนะคะโรคซึมเศร้าก็หายไปเลยค่ะ แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้น มีครอบครัวได้แต่งงาน แล้วก็ตอนนี้มีเบบีแล้วนะคะ
ครับตินะครับ ก่อนมาเชื่อพระเจ้าติเป็นคนติดสูบบุหรี่มาก แต่หลังจากมารู้จักพระเจ้าครับ โดยพระคุณพระเจ้าทำให้ผมเปลี่ยนตัวเองได้ครับ บุหรี่ผมก็เลิกสูบแล้ว รวมถึงว่าผมมีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยครับ ขอบคุณพระเจ้าครับ
ก่อนที่แม่จะรู้จักพระเจ้านะคะ ชีวิตเก่าของแม่นี่ก็มีหลายอย่างที่พระเจ้าช่วยกู้มานะคะหนึ่งก็คือแม่จะเป็นคนใจร้อน แล้วก็สองก็คือแม่เป็นคนชอบเล่นการพนัน ก็มีเล่นไพ่แทงบอลยิ่งบอลโลกบอลยูโรเนี่ยไม่เคยพลาดเลยค่ะ หลังจากที่แม่ได้เชื่อพระเจ้าเดินกับพระเจ้านะคะ ก็ทำให้แม่ใจเย็นลง แล้วก็มีความสุขสันติสุขขึ้น ไม่ใจร้อนเหมือนเดิม แล้วก็ทำให้แม่ ที่จะไม่ไปมุ่งหวังกับการพนันทำให้แม่ที่จะมั่นใจในพระเจ้า ที่ว่าพระเจ้าจะเลี้ยงดูสิ่งอื่นมาทดแทนให้แม่ได้ทำให้ทุกวันเนี่ยแม่ไม่เล่นการพนันเลยค่ะ บอลโลกบอลยูโรมา มีคนโทรมาบอกให้แม่ ราคานู้นราคานี้แม่ก็นิ่งหมดเลย แล้วแม่ก็ไม่เล่นเลยค่ะ ทุกวันนี้แม่ก็รับใช้แล้วก็เดินกับพระเจ้าค่ะ
ก่อนมาเชื่อพระเจ้านะคะ ก็ป่วยเป็นโรคไทรอยด์มาประมาณสองปีค่ะ เออเคยเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าแบบ น้ำท่วมปอดมาแล้วสองครั้งค่ะ หลังจากรู้จักพระเจ้านะคะ ก็พระเจ้าก็รักษาค่ะ แบบนำทีไป รักษาในโรงพยาบาลที่ดีขึ้นนะคะ เจอหมอที่ดีที่ใส่ใจอะไรเงี้ย รู้สึกว่าเป็นการทรงนำของพระเจ้าจริงๆ แล้วก็ตอนนี้อาการไทรอยด์ก็ดีขึ้นมาก เกือบหายแล้วค่ะ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
นายนะครับ เมื่อก่อนผมเคยติดยาเสพติดเกือบทุกชนิดเลยครับ แต่หลังจากเชื่อพระเจ้านะครับ พระเจ้าเปลี่ยนชีวิตผมให้เลิกยาเสพติดทุกชนิดเลยครับ แล้วก็มีสันติสุขมากขึ้น
ชีวิตเก่าเป็นคนที่อารมณ์ร้อน แล้วก็มีชีวิตที่ชีวิตครอบครัวก็มีปัญหา แล้วก็ญาติพี่น้องก็มีปัญหา มีชีวิตที่มีหนี้สินแล้วรุมเร้าทุกยากลำบากทุกอย่างเลย มีทางมืดก็ไม่มีความแสงสว่าง ตั้งแต่มาเชื่อพระเจ้าพระเจ้าเปลี่ยนแปลง แล้วก็ปลดหนี้สินได้ แล้วก็ขอให้คืนดีกับญาติพี่น้อง แล้วก็ทุกอย่างก็ดีขึ้นมาจากพระเจ้า
ครับก่อนที่ผมจะมาเชื่อพระเจ้านะครับผมได้ อยู่ในอบายมุขทุกสิ่งอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเหล้าบุหรี่การพนันทุกอย่างเลยนะครับ ครับและหลังจากผมมาเชื่อพระเจ้านะครับผมได้หลุดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นไปด้วยพระคุณความรักของพระเจ้านะครับก็ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ผมมีชีวิตใหม่ในพระคริสต์ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะมาเชื่อพระเจ้า ชีวิตตัวเองรู้สึกว่าทั้งกินเหล้าทั้งสูบบุหรี่ทั้งการพนัน เราทำมาทุกอย่างหมดชีวิตมันก็แบบมีแต่ย่ำแย่ค่ะ ตั้งแต่มาเชื่อพระเจ้ารู้สึกว่าทุกสิ่งทั้งการพนันทั้งเล่นไพ่ทั้งสูบบุหรี่ เรารู้สึกว่าเราเลิกได้โดยกำลังที่เราได้มาจากพระเจ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่วันนะคะ ก่อนจะมารู้จักกับพระเจ้าเนี่ย พี่วันติดเหล้า ครอบครัวล้มเหลว ชีวิตครอบครัวนี้พัง มีแต่ปัญหาชีวิต มารู้จักกับพระเจ้านะคะ เราได้มีการอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้า แล้วชีวิตของเราก็ดีขึ้น พระเจ้าทรงอวยพรชีวิตของเรา ให้เราได้รู้จักกับความรอดค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อป้าเต่าค่ะ ก่อนมาเชื่อพระเจ้าคือชีวิตลำบากมากๆเลยค่ะ ต้องเป็นหนี้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ หลังจากมาเชื่อพระเจ้าก็รู้สึกว่า ชีวิตดีขึ้นชีวิตเปลี่ยนไปเยอะเลย ไม่มีหนี้ไม่ไม่เล่นการพนันไม่อะไร
สวัสดีครับ ชื่อฟุกนะครับ ก็ก่อนมาเชื่อพระเจ้าก็เป็นเด็กที่ครอบครัวแยกแยกทางกันนะครับ แล้วก็ติดเหล้านะครับ ติดเหล้ามากเลยครับ หลังจากที่มาเชื่อพระเจ้าครับ ก็ ชีวิตมีสันติสุขมากขึ้นครับ แล้วก็มีความรักมากขึ้น แล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่นครับ
ค่ะก่อนมาเชื่อพระเจ้านะคะ ก็เคยผิดหวังจากความรักค่ะ พอมาเชื่อพระเจ้านะคะ ก็จะมีความรักที่ดีค่ะ
ก่อนมาเชื่อพระเจ้านะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ติดการพนัน แต่ทุกวันนี้เมื่อผมมาเชื่อพระเจ้าแล้ว พระเจ้าช่วยผมหลุดพ้นจากการติดพนันได้ครับ
เชื่อพระเจ้ามาตั้งแต่ตอนอายุสิบหกนะคะ ช่วงนั้นเป็นอารมณ์ที่ ร้อนมาก เป็นคนใจร้อนแล้วก็อารมณ์ร้อนมากๆ อยากได้อะไรต้องได้ แต่คือตอนนี้อารมณ์เย็นแล้วค่ะ หลังจากเข้ามาอยู่กับพระเจ้าได้หลายปี แล้วก็มีหลุดบ้าง แต่ว่ายังอยู่กับพระเจ้าตลอดค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ตอนนี้ก็ อารมณ์เย็นมากขึ้นเลยค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
สวัสดีครับ เมื่อก่อนก็ติดอบายมุขแล้วก็สิ่งเสพติด หลายอย่างนะครับ พอมาพบกับพระเจ้าก็เลิกได้ครับ ครับ
Who am I that the highest king would welcome me? I was lost, but he brought me in. Oh, his love for me. Oh, his love.